คนเราเป็นโรคหลายอย่าง โรคติดอ่างก็มีคนกล่าวถึง แต่ผมจะเล่าเรื่องคนหูตึง ก็เป็นโรคหนึ่งจึงมาเล่าให้ฟัง
อ้าวลุง แล้วเติ้นมาแต่ไหนอะลุง
อ๋อ อ๋อ ก็ใช่มันเปล่าๆ นี่ ไม่ใช่มันนอนใส่ใคร
ไม่ใช่ ผมถามว่าลุงอะเติ้นมาแต่ไหน
ฮะ อ๋อ หูตัวหัวเปลี่ยนพี่เพื่อนที่ตายหันอยู่ดู
พูดดีก็ว่าพูดร้าย พูดค่อยไป ให้พูดดังๆ พอเราตะโกนทำเสียงปึงปัง กลุ้มใจจังจะให้ทำอย่างไร
ลุง แล้วเติ้นกินข้าวหรือยังเหรอ
ฮะ อ๋อ เด็ก 2 วันนี้ดูถูกเว้ย
โอเค นี่แหลงไม่รู้เรื่อง กูจกปากจะว่างเหมือนกัน
อ๋อ หันในโลก เด็กๆ ก็ขี้ยาดีปานนั้นแน่
หูหนวกบวกกับหูตึง ก็เป็นโรคหนึ่งอยู่ในเมืองไทย คนฟังต่างก็ไม่เข้าใจ มันช่างวุ่นวายกับคนหูตึง
กูไอ้มาปรึกษากับมึงเด่นเออ โรคมันถูกจับกัญชา
แล้วถูกจับบ่ได้ลุง ผมไม่รู้ทีนี่ลุง
ฮะ อ๋อ กูก็ห้ามอยู่ลูกเออ ว่าอย่าให้มันเจาะหู แต่มันไม่รู้ฟัง กูก็ไม่รู้อีทำพรือแหละ
กลุ้มใจพูดไปคนละอย่าง คนติดอ่างพูดรู้เรื่องเกินครึ่ง แต่นี่พูดกับคนหูตึง จึงรำพึงรำพันให้ฟัง
แล้วชาติมันปวดหัวแหลงกับลุงแล้วไม่มีรู้เรื่องปั๊ด
ฮะ อ๋อ กูล่ามไว้ใครเนาะ แต่มันมาปรัดบอ ว่าก็มันห้ามเด่นเออ หน้าไหวจน
ไม่รู้อะไรแต่ลาวล่ะลุงนั้น
ว่ากูต้องไว้เต้เต้ แต่ว่ามันมาติดเบ็ดตัวเท้าแข้งนั่นเด่นเออ
แล้วแหลงกันไม่มีรู้เรื่องปึ๊ด กูแลลุงนี่จัดควรมันมากควัน
จอนนี่เด่น
<laughs>